จะขอบคุณพี่ๆทุกคนที่มาร่วม Meet and Greet กับพวกเราทั้ง 8 คนค่ะ แล้วก็ ดีใจมากที่ได้ร้องเพลงที่แบบไม่เคยร้องที่ไหนให้ทุกคนฟังวันนี้ค่ะ แล้วก็ อยากจะบอกว่ารักทุกคนค่ะ
มีใครอยากจะพูดอะไรไหมคะมีใครอยาก
เอาไปพูดก่อนเหรอ
พูดก่อนก็ได้
เอาพูด
อยากใครอยากพูดอะไร
ไม่
แต่ที่มันซึ้งที่สุดคือตอนที่เราร้องเพลงเพื่อดาวเราขึ้นเวทีเปิดตัวข้างล่างค่ะ
แถลงข่าว
ใช่แถลงข่าว
ห้องนี้เป็นห้องที่เราหัวเราะร้องไห้ทุกอย่างแล้วก็แบบกว่าจะได้เพลงเพื่อดาวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
คือเอาง่ายๆคือความทรงจำของพวกเราอยู่ตรงเนี้ยส่วน
อยู่ห้อง
สรุปตอนร้องไห้นี่คือร้องกันทำไม
คือตอนร้องไห้อ่ะเอกไม่อยู่
ไปถ่ายตอนต่อยมวย
เอกไปโดนเขาต่อยมา
พี่เอกไม่อยู่ใช่
เขาต่อยมา
แล้วก็อยู่กัน7 คนแล้วเหมือนตอนนั้นเราแบบทำไม่ได้สักทีทำไมเราร้องเพลงเพื่อดาว
โดนว่าโดนผู้ใหญ่ว่าทำไมทำไม่ดี
เขาก็ดูมาว่าทำไมเนี่ยจะถึงวันโชว์แล้วทำไมไม่ได้แบบไม่รู้สึกเลยเหรอไม่อินกันเลยเหรอไม่รักกันเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยที่พวกเราคือพวกเราอ่ะเป็นรุ่นที่แบบดูเหมือนแบบไม่อะไรกันแต่จริงๆเรารักกันแต่ว่าเราเป็นคนแบบ รักอ่ะแต่ไม่ได้แบบ
รักแต่ไม่
ได้แสดงออกใช่จริงแต่ว่า เขาเรียกอะไรอ๋อแล้วต่อเสร็จแล้ว เอกก็เข้ามาทีหลังพี่เอกเข้ามาแล้วพี่เอกก็บอกว่านี่เกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรกันเพราะตอนนั้นเรานั่งกันแล้วจับมือเป็นวงกลมกันอยู่แล้วเราก็แบบ เราร้องไห้
แต่จริงๆแล้วที่ร้องได้ก็เพราะเอกนะเอกเข้ามายิ้มแย้มแจ่มใสนะทำให้บรรยากาศมันเปลี่ยนไปเพราะเอก
เอกเป็นพี่เอกเป็นคนที่ อินยากที่สุดใน8 คน
แต่วันนั้นคือแบบ
เขาร้องไห้
มันเป็นอะไรที่แบบโมเมนต์ที่ดีมากๆ
นายไม่ได้ร้องที่นี่แต่นายร้องไห้
ร้องที่บ้าน
ใคร
นาย
อ่ะ
คือไปบอกเขาสิว่า
เป็นคนที่น้ำตาไหลยากที่สุดใน8 คนแล้วแบบ
แต่ไหลทีนี่คือตกใจอ่ะแบบ
ทุกคนแบบ
เอาแก้วมาลองอ่ะแม่งไหลเป็นลิตร
พี่เอกร้องไห้แล้วเราจะเหลือเหรอ อะไรอย่างเงี้ย
คือเราเดี๋ยวเราสรุปให้เอาไหม คือแบบเหมือนกับ คือเหมือนกับว่าพวกเราแบบ ที่เรา มันทำให้เรารักกันอะเราแบบเหมือนกับเราแบบให้กำลังใจกันละกันไงคะเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากร้องเพลงต่อไปเนี้ยให้พวกเรากันเองที่แบบเราแบบ ไม่ได้เจอกันนานเราคิดถึง
เราร้องเพลงทั้งหมดให้ทุกคนไปเยอะแล้วนะคะเพลงนี้เราขอร้องให้กันทั้ง8คนบ้างนะคะ
จะร้องให้เราด้วยก็ได้นะ
ช่วยกันร้องให้พวกเรา The Star 11ได้ไหมคะ
ขอบคุณครับ